ครับทุกคนวันนี้อยู่ในเกมปลูกผัก กันนะครับทุกคน แต่นี่มันอะไรเนี่ย ว้าวก็ไม่มีอะไรหรอก อ่ามีอะไรซื้อป่ะ ขออย่างเดียวคือองุ่น ไม่มี ไม่มีอันนี้เลย ทำไมมันอ้วนจังเนี่ย เก็บมาแล้วกัน หลังจากที่เราคิดไปก่อนหน้านี้ผมมีองุ่นแล้วยูฮู ทำไมย้ายที่ไม่ได้วะ งั้นนะผมเก็บนั่งวัวมาตั้งแต่เมื่อไหร่วางไว้เลย ก็ใจนะ ไปก็กระต่ายยังหนึ่งจะกระต่าย กระต่ายไปไหน กระตุยกระตุย เจ็บเจ็บ ใส่ใส่เก็บข้างบนกดข้างบนเออ วางได้ เอาน้องวัวมาเลย ว้าวของใหม่มาแล้วแต่ว่าขอไปขายก่อน กิ้งแผ่นที่นี่ มีสามแล้ว มีองุ่นไม่มี ไม่แต่มังคุดก็ยังไม่มา มาแต่อันนี้ ซื้อมาแล้วกันหนึ่งอัน เพิ่มเสียงหน่อยแล้วกัน จับจับจับ มา วัวมันทำอะไรก็ไม่รู้ทำอะไร เนี่ยปลูกปลูก ขอย้ายที่ไหนแล้วกัน โอ้โหก็เอาวันนี้ออกไป กินไม่ได้เหรอ โอเคได้ละ โอ้สวยอะ ว้าย ไม่ได้พูดอะไรเลย เล่นเพลินเกิน ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม คนขอเวลาสักแป๊บนึงนะตัดเลยนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันตอนนั้นเสร็จ รอเวลานะรอเวลาตรงนี้นะ ตัดเลยทุกคนก็ถึงแล้วโอเคมา ขอดูหน่อย มีฟักทองแล้วก็มีต้นไม้ไผ่ เมื่อเมื่อนี้เลย น่าไรครับ แล้วก็ชบ ไม่เอาอันนี้ มาวางไว้ตรงเนี้ย อืม นี่ ทำอะไรกันเนี่ย เก็บทุเรียนเก็บอะไรพวกนี้มาให้หมด ไปข้างบนเก็บอะไรป่ะไม่แม่ โอเคมา เอ๊ะ เอามาขายเลย นี่เลย ชบ นี่นี่ไง เก็บได้สักที นี่แจ็คลง มาสิบล้านเท่า อืมเรียบร้อย ชบชบชบ ชบ มันพอกันเลยอ่ะไม่ใหญ่สุด ขายเลย อืมเรียบร้อย กันมาเลย หวังไว้เยอะ ก็จะมีองุ่น ผมมีองุ่นแล้วไง เห็นทองคำ เห็นทองคำ ต้องรีบเปลี่ยนขึ้นไปซะแล้ว เปลี่ยนให้ง่ายที่สุด นั่นน่ะต้นมะพร้าวอ่ะ ชุบอ่ะ ชุบ ชุบอ่ะ เดี๋ยวค่อยๆทำมาเป็นออบบี้เนี่ย จุ๊บ นี่ นี่ แล้วก็นั้นแช่แข็ง องุ่นแช่แกว่งองุ่นแช่แกว่ง เก็บไม่ได้มันต้องเก็บอันนี้ก่อน ผมจะเก็บอันนู้น จ้า เอ้ย ในกระเป๋า มีสองอันหนึ่งถือสองอันแต่ไม่ไกลมาเลย เอาเลยทำเรื่องชีวิตจริงที่ไหนอ่ะ ไม่นั่นอะ ลองเอามาถามก่อน ลุงลุงอันนี้จะได้เท่าไหร่ เจ็ดพัน เจ็ดพันเองอ่ะ อันนี้อ่ะ โอ้ยอันนี้เลย มายังไม่ได้ดูเลยว่ามันราคาเท่าไหร่ ไว้เลย เอ๊ะ เก็บเลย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  เก็บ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 ให้หมด อย่าให้เหลือ เอาเก็บตั้งไม้ไผ่ไปอีกแล้วว่าจะเหลือให้มันหน่อย มันคนตี ดูดิดูมันเลย อืมอืม จ้า อัปเดตใหม่แล้วอย่างนั้นหรือ ขอไปขายก่อนแล้วกัน เอามาขายก่อน อืม แล้วก็มาดู ไม่มีของขายเหมือนเดิมเลย มีแต่กระมีแต่ตะโปด อืมซื้อตะโปดมา อืม เฮ้ย นี่ ตรงนี้มันเล็กไปป่ะปะ เก็บเก็บ เก็บ ทำไมนี่มันเก็บมาได้ ทำไมมันเก็บไม่ได้ขนาดนี้มันเก็บได้เลย ทุกคนขอเวลาเข้าใหม่แป๊บนึงนะ ทุกคนโอเคผมกลับมาละ ดูซิมันจะยังเก็บได้เหมือนเดิมหรือเปล่า มันอยู่ไหนจำไม่ได้หรอ จำบ่ได้ มันอยู่ไหน ตรงนี้บ่ อ้าวกดกลับมาที่เดิม โอเคกลับบ้าน นี่นี่ มาเยี่ยมชมบ้านเพื่อน ไอ้บ้านเราเอง เอาไว้เพื่อนบ้านเพื่อนเฉยเลย องุ่นองุ่นองุ่นยาวไปถึงตรงนั้นเลย ว้าวโอเคทุกคนถึงเวลาก่อนแล้วนะ ก็เหมือนจะมีเพื่อนเป็นทุกคน อะไรทุกคน หมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิ โอเคเลยครับทุกคนก็จบไปแล้วกับการเล่นเกมปลูกผักนั่นเองใน Roblox กับเกม Roblox นะครับทุกคน ปลูกผัก บ๊ายบายทุกคนบาย